ภัยแล้งที่สระแก้วนี้นะคะก็ถือว่ายังคงหนักหนาอยู่เหมือนกันนะคะต้องมีการนำน้ำไปแจกจ่ายค่ะพลตรีสุริยาปาวรีนะคะผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 19 ได้นำกำลังพลและนักศึกษาวิชาทหารพร้อมด้วยรถบรรทุกน้ำนำน้ำอุปโภคบริโภคไปแจกจ่ายให้กับประชาชนในหมู่บ้านโคสามัคคีหมู่ที่ 7 ตำบลหนองม่วงอำเภอโคกสูงหลังจากที่พบว่าหมู่บ้านนี้นะคะขาดแคลนน้ำในการอุปโภคบริโภคประปาหมู่บ้านไม่สามารถผลิตน้ำแจกจ่ายได้นะคะจึงต้องให้ความช่วยเหลือในเบื้องต้นค่ะ
จริงรัฐบาลก็ยืนยันมาตลอดนะครับว่าน้ำกินน้ำใช้แล้วก็น้ำที่ใช้รักษาระบบนิเวศเนี่ยเพียงพออย่างแน่นอน ถ้าเกิดทำตามแผนที่รัฐบาลขอความร่วมมือกันนะครับแต่ว่าการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าเนี่ยก็คือแจ้งไปยังหน่วยทหารในพื้นที่ได้
ใช่ค่ะ
อย่างเมื่อสักครู่นี้ที่คุณอ่านไปเนี่ยนะฮะก็คือมีศูนย์บรรเทาและป้องกันสาธารณภัยของกองทัพบกนะฮะถ้าขาดแคลนน้ำเนี่ยก็สามารถแจ้งได้ที่หน่วยทหารใกล้บ้าน
ค่ะ ยืนยันว่าน้ำเพียงพอสำหรับการอุปโภคบริโภคแต่สำหรับภาคการเกษตรนั้นไม่น่าจะเพียงพอนะคะเพราะฉะนั้นควรที่จะปลูกพืชใช้น้ำน้อยดีที่สุดค่ะ
ครับ ยังมีอีกหลายข่าว